ฮื้อก๋วยใช่ไหมฮะ
ครับปลาเส้นฮื้อกล้วย
ปลาเส้นฮื้อกล้วย
ผัดกับผักผัดผักกับหมูใส่สองอย่าง
มาดูวันนี้เฮียเอ้อจะรังสรรค์ผัดผัก คือมีทุกวัน เพราะฉะนั้นเฮียต้อง
ก็เกือบทุกวันแหละมันก็
คิดสลับ
อือฮึ
สับเปลี่ยนว่า ใส่อะไรใส่อะไรเมื่อวานใส่อะไรวันนี้เปลี่ยนมาใส่อะไรเนาะ
อือฮึ ครับผม
เปลี่ยนผักเปลี่ยนอะไรไป ผัดทุกวันต้องทำการบ้าน <laughs> เพราะส่วนมากลูกค้าประจำนะลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำ
อืม
ทานเฮียเอ้อนี่
เป็นผักว่าคน ยังไงคนต้องกินแต่ผักมากกว่าของข้าวสัตว์แล้วเนาะ
คือต้องมีเป็นเมนูผัดผักเนี่ยเฮียก็ต้องมีทุกวันนะไม่งั้นลูกค้าบ่น
ครับ
วันนี้ก็จะมี ปลาเส้น แล้วก็
แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
แล้วก็ใส่หมูด้วยใช่ไหมฮะ
นี่ใส่หมูด้วยแกงเขียวหวานใส่ยอดมะพร้าว
หมูที่เฮียจะผัดผักเฮียก็ใช้หมูที่หมักทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หวาน
เพราะนั้นอร่อยแน่
<laughs>
มาเตรียมตั้งกระทะแล้วครับ เมนูผัดผัก เมนูผัดผักประจำวันของเฮียเอ้อ
ทำนาไปด้วยโฆษณาองุ่น
กระเทียม สวัสดีครับ เอาไผ่ เดี๋ยวไปเตรียมผักที่เตรียมไว้มาแล้วครับ นี่เราเตรียมหั่นล้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมเข้าตู้เย็นไว้
วาง
หอมนุ่มเลยนะหมูเนี่ย หมักไว้ วันหนึ่ง ลง อะไรนะ กะหล่ำกับ
กะหล่ำคะน้าฮ่องกง ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำกะหล่ำปลีคะน้าฮ่องกงแล้วก็แครอทเตียง
คะน้าฮ่องกงด้วย แล้วก็นี่เพิ่มสีด้วยแครอท แครอทหั่นไว้อย่างสวยเลย ได้ที่แล้วเริ่มปรุงแล้วครับ น้ำมันหอย ซอสปรุงรสน้ำตาล
ไข่ขาว
อืม
ไข่ขาวไข่แดง
<laughs>
ใส่แป้งนัว
แป้งนัวแป้งนัว ปลาเส้นลงครับ
อะไร ฮะ
น่าทาน นี่ครับ โอ้ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ผัดผัก เสร็จพร้อม ขายแล้วครับ นี่เดี๋ยวผมเอาไปชิม ที่บ้านดีกว่าครับนี่ครับ ไปชิมที่บ้านกันเลยครับ ถุงเท่าไหร่ฮะเนี่ยผัดผัก ตอนนี้30 บาท อย่าลืมนะครับ ซอบอกว่า มาแล้ว8 โมงนี่ก็ใกล้หมดแล้วนะฮะ ผัดผัก เดี๋ยวไปชิมที่บ้านครับ ทานข้าวกันครับ นี่ อันนี้ของพี่โร่เขาทาน อะไรล่ะ เขียวหวาน ขนมจีนเขียวหวานปลากายสงสัยจะ ผิดหวังที่ เป็นปลากายนะเขาชอบกินเขียวหวานไก่ใส่เลือด อาการนี้เขาผิดหวัง ว่าไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการก็จะอย่างนี้
ว้าว
อันนี้จะชิม ผัดผักเฮียเออร์นี่ ผัดผักเฮียเออร์ นี่ครับ นี่ ตัวจะชิมไหม
มา
ผัดผักเฮียเออร์ อ่ะชิมไปสิเอาไหมไม่เอาโอ้
ไม่เอา อีไม่นะ ได้ไม่เต็ม
หวาน ผักหวาน
อืม อืมอืม ตึงไหม
ส่วนนี้เป็น
อีกสุรา
ต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมูในตำนาน
เมา
ของเฮียเออร์
ราคา
นี่ครับ เทลงไปเลย
อืม
น้ำแกงยังอุ่นๆอยู่ฮะ
นี่
เขามีน้ำส้มมาให้ น้ำส้มไปหน่อย น้ำส้มไปหน่อย ไม่กินข้าวครับ กินแต่ผัดผักกับแกงจืดนี่แหละ ลดแป้งหน่อย อร่อย หมู ไหม
เนี่ย
เลือดหมูไหม
ทำไมครับ
ไหมผักไม่เปลี่ยน สรุปว่าไม่กิน ไม่ใช่ที่เขาชอบจะกินเลือดหมูกินเลือดหมูไป นี่ครับ คนก่อนคนก่อน อร่อย กินเลือดหน่อยนะไอ้กินหมู สังเกตไหมฮะ เพื่อนๆเฮียเออเขาผัดอยู่นานอ่ะ เพื่อผักมันนิ่มนะ จะผักนิ่ม นุ่ม หมูก็นุ่ม แล้วก็ ไม่ดำไม่ค้ำอะไรเท่าไหร่ นะครับ ก็
นี่รู้ถึงแล้วเลย
ทักทาย FC ยังอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับ
อร่อยครับ วันนี้เป็นวันทำงาน แต่ว่า เดี๋ยวจะมีภารกิจต้องออกไปข้างนอก ก็เลยรีบทานข้าวก่อน งั้นก็ ผัดผักเฮียเอ้อก็คง เท่านี้นะครับ อร่อยฮะ ซอฝากมาบอกว่า เขาเนี่ย มี FC มาตอน 8 โมงกว่านะแล้วไม่ได้ทานก็ ให้แจ้งประชาสัมพันธ์ว่า 6 โมงเริ่มขาย 8 โมงหมดแล้วสำหรับเมนูข้าวแกงนะฮะ
ไม่
แต่หลังจากนั้นก็มีข้าวขาหมูมีก๋วยเตี๋ยวนะ งั้นก็เจอกันคลิปต่อไปครับ ถ้าชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับโดครับสวัสดีครับก่อน
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย